โอ้ใครเนี่ยหน้าไม่คุ้นเลยอ่ะคุณหลงยุคหรือเปล่า
โอ้ยไม่รู้จักได้ยังไง นี่คือบิดาแห่งดนตรีเลยนะอีบ้านนอก
แหมปังก็พูดเกินไปนะงั้นช่วยบอกได้ไหมล่ะว่าเขาคือใคร
งั้นเดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังเอง แต่ฉันขอเกริ่นนิดเดียวนะว่า เรื่องราวของชายคนนี้เนี่ย มันเยอะและโชกโชนมาก แต่มันเยอะเกินไป ฉันอยากจะขอผู้ช่วยสักสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบยี่สิบคนละกัน
Let's go.
โยเซฟไฮเดรนเป็นใคร ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ
Franz Joseph Haydn.
เป็นคีตกวีชาวออสเตรเลียในยุคคลาสสิก เนื่องจากเป็นคีตกวีในความดูแลของราชสำนัก จึงได้ประพันธ์บทเพลงไว้เป็นจำนวนมาก ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งซิมโฟนี และเป็นบิดาแห่งควอเต็ตเครื่องสาย และ Franz Joseph Haydn ยังเป็นพี่ของโยฮันมิชาเอลไฮเดรน คีตกวีคนสำคัญอีกคนหนึ่งของออสเตรเลียอีกด้วย
ย้อนกันไปที่วัยเด็กของไฮเดน ไฮเดนเนี่ยเกิดที่หมู่บ้านเล็กๆในเมืองโรเรา ประเทศออสเตรีย เป็นลูกคนที่สองจาก สิบสอง คน อืม เอาเรื่อง พ่อเนี่ยชื่อมาธิอัตนะเป็นช่างทำรถม้าแล้วก็นักดนตรีพื้นบ้าน ส่วนแม่เนี่ยชื่อมาเรียนะเป็นแม่ครัว แม้ว่าพ่อแม่เนี่ยจะไม่เคยเรียนตัวโน้ตมาก่อน แต่ครอบครัวเนี่ยก็มักร้องเพลงด้วยกันเสมอ เมื่ออายุได้หกขวบไฮเดนได้พบกับโยฮันมาธิอัสฟัง เป็นญาติห่างๆนะคะ และเป็นนักดนตรีและครูด้วยฟังเนี่ยได้เห็นพรสวรรค์นะคะของไฮเดนว่าเออเด็กนี้มันเก่งมา จึงขออุปการะนะคะ พาไปอยู่ที่เมืองไฮบรัก
Hainbruck.
นั่นแหละ ห่างจากบ้านเนี่ยเจ็ดไมล์และตั้งแต่เหตุการณ์นั้นนะคือเขาก็ไม่ได้กลับบ้านอีกเลย ชีวิตที่นั่นนะเต็มไปด้วยความลำบากนะคะ และความหิวเสื้อผ้าที่สกปรกแต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้ฝึกเล่น
Harpsichord.
และไวโอลิน เสียงโซปราโนใสสูงของเขาเนี่ยในคณะประสานเสียงของโบสถ์ทำให้ชาวเมืองเนี่ยก็คือมากันหลายเลยจ้า
เมื่อไฮเดินอายุได้แปดขวบ เกออร์ ฟอน รอยเทอร์ หรือผู้อำนวยการดนตรีของวิหารนักบุญสเตเฟน ในเมืองเวียนนา เกิดความสนใจในเสียงของไฮเดินมากๆ และไฮเดินก็ยังสามารถทดสอบเสียงร้องกับรอยเทอร์ผ่าน เขาก็เลยได้ย้ายเข้ามาในกรุงเวียนนาและทำงาน เก้า ปีในฐานะนักร้องประสานเสียงของวิหาร สี่ปีให้หลังก็ได้ร่วมร้องเพลงกับมิชาเอลน้องชายของรอยเทอร์ที่นี่ เป็นการบอกว่าความสามารถเขาแม่งโคตรจะเก่งเลยวะ อย่างไรก็ตามชีวิตของไฮเดนก็ไม่ต่างกับตอนอยู่ฟังเลย เนื่องจากไอ้รอยเทอร์ไม่ได้สนใจว่าไฮเดนจะมีอาหารกินทุกมื้อหรือไม่ ทำให้ชีวิตในช่วงนี้ของไฮเดนนะได้แต่เฝ้ารอผู้มีฐานะ มีจิตอาสาจะนำอาหารเครื่องดื่มมาให้แต่เป็นรอยเธออ่ะมันก็แทบไม่สนใจเลยว่านักร้องประสานเสียงที่เข้าหามาจะได้รับการศึกษาวิชาดนตรีแต่อย่างใดโอ้โหโคตรแย่อะ แต่ถึงอย่างนั้น วิหารนักบุญสเตเฟนเนี่ยก็ยังเคยเป็นที่หนึ่งในศูนย์กลางดนตรีชั้นนำของยุโรป มักมีเพลงใหม่ๆจากคีตกวีชั้นนำออกแสดงอยู่หลายครั้ง ไฮเดนจึงถือโอกาสเนี้ยแหละ เรียนดนตรีแม่งเลย คือเริ่มจากการศึกษาจากนักดนตรีมืออาชีพพวกนี้แหละทำให้ต่อมาเขาแม่งเติบโตจนกลายเป็นนักดนตรีมืออาชีพได้ด้วยตนเองเว้ย
เมื่อไฮเดนอายุ สิบเจ็ด ปี เขาไม่สามารถร้องเสียงสูงในคอรัสได้อีกต่อไป เพราะเสียงแตกเป็นเห้าเผือก ตามกฎเขาต้องออกจากโรงเรียน แต่ครูก็ยังให้เขาอยู่ต่อ จนวันหนึ่งเขาเผลอใช้กรรไกรตัดหางเปียเพื่อน ทำให้ถูกขับออกจากอาสหวิหารนักบุญสเทเฟน หลังจากนั้นไฮเดนกลายเป็นพเนจรมีชีวิตลำบาก แต่ได้รับความช่วยเหลือจากโยฮัน มิชาเอล สปางเลอร์ ที่ให้เขาอาศัยอยู่ห้องใต้หลังคา และเริ่มทำงานเลี้ยงชีพด้วยการเป็นครูสอนดนตรี นักดนตรีข้างถนน และในงานต่างๆ ได้ค่าจ้างเพียงเล็กน้อย เขายังได้แต่งบทเพลงเซเลเนส ซึ่งเป็นเพลงที่นิยมและนำพาให้เขาได้พบกับคีกวีอิตาลีชื่อดัง นิโกลา เปอร์โปลา ที่รับเขาเป็นผู้ช่วยและสอนพื้นฐานการประพันธ์เพลง รวมถึงแนะนำให้เขารู้จักสังคมชั้นสูง เพื่อพัฒนาตนเองไฮเดนศึกษาหนังสือ
Gradus ad Parnassum.
ค่ะ ตามนั้นค่ะ อ่านไม่ออก ของโยฮัน โยเซฟฟุส และผลงานของคาร์ล ฟิลิป เอมานูเอล บัค จนกลายเป็นแนวทางสำคัญของเขา ผลงานแรกๆ เช่น อุปกรณ์
Der Krumme Teufel.
ตามนั้นค่ะ ประสบความสำเร็จและทำให้เขาเริ่มมีชื่อเสียง ต่อมาเขาได้เข้าสู่แวดวงฝั่งชั้นสูง โดยเคาน์เทสทูนว่าจ้างให้เป็นครูสอนร้องเพลงและคีย์บอร์ด และบารอนเฟียแบล็กเชิญให้เขาไปอยู่ที่คฤหาสน์
Weinzierl.
ตามนั้นคือจบ ซึ่งเป็นที่ที่ไฮเดนแต่ง ควอเทตชุดแรกๆ จากนั้นเคาน์ มอสซีนจ้างเขาเป็นนักดนตรีประจำในคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ถือเป็นงานเต็มเวลาครั้งแรกของเขา
ไฮเดนเริ่มทำงานเป็นคาเพลไมสเตอร์หรือผู้กำกับวงดนตรีโบสถ์ภายใต้การอุปการะของเคาน์มอสซิน เขาได้แต่งซิมโฟนีบทแรกตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งได้รับการยกย่องว่าบิดาแห่งซิมโฟนี ต่อมาเขาแต่งงานกับมารีอันนา แคนเลอร์ แต่ชีวิตสมรสไม่ราบรื่นและไม่มีบุตร ปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เขาเข้ารับตำแหน่งกับตระกูลเอสเตอร์ฮาซี และทำงานอยู่นานกว่า สามสิบ ปี ในฐานะหัวหน้าวงดนตรีของเจ้าชายนิโคลาส เอน เอสเตอร์ฮาซี ไฮเดนต้องดูแลทั้งการประพันธ์เพลง การควบคุมวงดุริยางค์ และการอุปรากร ระหว่างเวลานี้เขาได้แต่งบทเพลงจำนวนมาก ทั้งซิมโฟนี คอนแชร์โต และเพลงศาสนา จนเป็นที่รู้จักทั่วทวีปยุโรป และได้รับฉายาว่า คุณพ่อไฮเดน จากสมาชิกในวงดนตรี ช่วงบั้นปลาย เขามักรู้สึกโดดเดี่ยวจากการอยู่ไกลจากเวียนนา มิตรภาพที่ใกล้ชิดที่สุดคือ มารีอา อันนา ฟอนเกสซิงเกอร์ ซึ่งการเสียชีวิตของเธอในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ทำให้เขารู้สึกโศกเศร้าและถ่ายทอดความรู้สึกลงในบทเพลง Variation in F Minor ในคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด โยเซฟ ไฮเดนได้ผูกมิตรกับโมซาร์ท สหายต่างวัย แม้ทั้งคู่จะมีอายุห่างกัน ยี่สิบสี่ ปี ทั้งคู่มีอิทธิพลทางดนตรีซึ่งกันและกัน จนเป็นเพื่อนสนิทกัน
และต่อไปนี้เราจะพาทุกท่านไปที่กรุงลอนดอนกันนะคะ และด้วยเกียรติประวัติอันดีงามที่ไฮเดนได้สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและชาติบ้านเกิดเมืองนอนของตน เขาฮารัก จึงได้สร้างอนุสาวรีย์เพื่อเป็นเกียรติแก่ไฮเดนที่เมืองโรเลาบ้านเกิดของเขา เมื่อคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ในขณะที่ไฮเดนกำลังเดินทางไปกรุงลอนดอน ได้ผ่านกรุงบอนได้พบกับเบธโฮเฟน เมื่อได้ฟังเบธโฮเฟนเล่นเปียโนแล้วก็กล่าวว่า เด็กคนนี้มีความสามารถสูงนะ ต่อมาเบธโฮเฟนก็ได้ไปพบไฮเดนพร้อมกับนำบทเพลงต่างๆที่เขาแต่งไปให้ไฮเดนดูด้วย เมื่อไฮเดนได้ดูก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่ง และกล่าวกับเบธโฮเฟนว่า ถ้าเธอไปหาฉันที่เวียนนาฉันจะสอนให้ ดังนั้นในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เบธโฮเฟนเดินทางไปยังกรุงเวียนนาเป็นครั้งที่สอง และได้ไปเรียนดนตรีกับไฮเดนอยู่เกือบปี ในตอนแรกเขามีความนิยมชมชอบในตัวไฮเดนซึ่งเป็นครู แต่ต่อมาเวลาเรียนดนตรีกับไฮเดนนั้น เบธโฮเฟนมักจะมีความคิดแย้งกับไฮเดน เพราะไฮเดนดูจู้จี้จุกจิกและขี้บ่นเกินไป และไฮเดนก็ไม่พอใจกับศิษย์เท่าใดนัก เพราะเบธโฮเฟนเป็นคนหัวแข็ง ไม่ฟังอาจารย์สอน และไฮเดนก็ไม่ชอบทริทริโอของเบธโฮเฟนมากนัก เบธโฮเฟนต้องแอบไปเรียนการแต่งเพลงกับโยฮัน เกออร์ก อัลเบรตเบเกอร์ เบอร์เกอร์ อัลเบรตเบอร์เกอร์ เบเกอร์ อยู่สองปี เบธโฮเฟนได้เก็บเป็นความลับมานานจนไฮเดนรู้ความลับ ไฮเดนโกรธมากเพราะว่าเขาไม่เคยสนใจไฮเดนเลย เบธโฮเฟนเคืองจัดตวาดโดยไม่ยั้งคิดออกมาว่า แล้วทำไมจะให้ฉันต้องดำเนินทฤษฎีดนตรีแบบแผนเก่าๆไปอีกด้วย ฉันมีรูปแบบของฉัน และความสัมพันธ์ของไฮเดนและเบธโฮเฟนต้องแยกจากกัน แต่ไฮเดนก็คิดว่าเบธโฮเฟนจะมีความคิดยังไงก็ช่างเขา เขาถือว่าเขานั้นสอนศิษย์แล้วก็ถือว่า อ่ะศิษย์มีครูก็แล้วกัน อืม
ช่วงบั้นปลายชีวิตของไฮเดน ไฮเดนกลับไปอยู่ที่เวียนนา แต่งผลงานเพลงศาสนา และงานชิ้นใหญ่ก่อนจะป่วยจนต้องหยุดงานในปี หนึ่งพันแปดร้อยสอง และเสียชีวิตในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ในอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ท่ามกลางการยึดครองของเวียนนา ไฮเดนไม่ได้ป่วยหรือเป็นโรคตาย แต่เขานั่งทำงานอยู่ในบ้านของเขาจนได้ยินเสียงระเบิดดังตูม ไฮเดนสงสัยเดินออกมาดูตรงหน้าต่าง แต่จู่ๆแต่จู่ๆภาพก็ตัด
Salagadoola, menchikaboola, bibbidi bobbidi.
และเขาก็ตายโดยที่ไม่มีหัวค่ะ